สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องสวนมุมไม้บ้านนะครับเดี๋ยวผมพามาชมต้นไม้นะครับ ที่ร้านบ้านย่าการ์เด้นนะครับ วันนี้มีไม้ใหม่ๆมานะครับสวยๆแล้วก็ราคาดีมากๆนะครับเดี๋ยวพามาชม กันเลยว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ วันช่วงวันหยุดนะครับ ก็จะมีคนมาเดินเยอะมากๆเลยนะครับที่ตลาดเซวันโคราชนะครับ วันนี้บุษราคัมสวยมากๆเลย อันนี้เป็นลิ้นมังกร เป็นว่านงาช้างหรือบอนเซลด่างนะครับ แล้วก็ลิ้นมังกรนะครับ ราคา กระถางใส่กระถางได้สวยเลยนะครับ
ค่ะ
พี่ก้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพี่ก้อยขอเบอร์โทรติดต่อครับ
0896731637 ค่ะ
ครับเบอร์มี add ไลน์ด้วยนะครับ
add ไลน์ได้ค่ะ แล้วก็ถ้าติดต่อทางเพจบ้านยาการ์เด้นก็ได้
ครับ
ค่ะ
ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ
ได้ใช่
ค่าส่งเริ่มต้นที่เท่าไหร่ครับ
ค่าส่งเริ่มต้นที่100บวก20ค่ะ
โอเคครับ100 บาทนะครับ ส่วนต่อไปบวก20 บาทนะครับ เป็นส่งตะกร้า
ใช่ค่ะ ถ้า
นะครับ
ตะกร้า ถ้าคิดแล้วมันเหมาได้150
ครับ
ตะกร้าหนึ่งต่อหนึ่งตะกร้าประมาณ3 ถึง 4กระถาง
แล้วแต่ขนาดของกระถางนะพี่
ใช่เลย แล้วแต่ขนาดกระถาง
ครับ
ค่ะ
มาชมกันเลยเริ่มต้นไหนก่อนดีครับ
ค่ะ เอาไหนทั้งนู้นก่อนก็ได้อันนั้นจันขาว
เสน่ห์จันทร์ขาวมาเยอะมากๆเลย
ใช่กระถาง100บางกระถางจะเป็นต้นคู่
โอ้ทำไมราคาดีจังเลย อันนี้2ต้นนะครับ โอ้คุ้มมากนะครับ100 บาทนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คู่นะครับ
ใช่
ราคาอยู่ที่100 บาทโอ้ราคาดีมากๆนะครับ อันนี้ก็คู่ อัน
อันนั้นเดี่ยวเดี่ยวจะไซส์ใหญ่หน่อย
นี้เดี่ยว เดี่ยวก็ราคาเดียวกัน แต่ว่าไซส์จะโตหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นต้นคู่นะครับ เป็นฟอร์มกอเลย อันนี้เดี่ยวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีบอนกระดาษด่าง
ก็บอนกระดาษด่าง กระถางเล็กกระถางละ50
50 บาท
มีสองกระถาง
นะครับ
ถ้าไซส์ใหญ่หน่อยจะ100
100 บาทนะครับ ตัวนี้
ใช่
เบอร์เบิลมา
แล้วก็เบอร์เบิ้ลมา50 บาทเหลือสองกระถาง
แล้วก็ตัวนี้เป็นเศรษฐีรวยทรัพย์ลายเมฆหรือด่างนะครับ
ใช่ ค่ะ
ด่างลายเมฆนะครับ
ค่ะไม่รู้ร้อยที่แล้วขายเท่าไหร่วันนี้เอาไป100
นี่นะครับ ในที่แล้ว150วันนี้ลดไปเลย50
ใช่
บาทเหลือ100 บาทนะครับ
ใช่
แก้วสารพัดนึกนะครับ ตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมีย
จะมีตัวเมียสอง
ครับ
ตัวผู้สอง
100 บาทนะครับ วันนี้ก็ราคาอยู่ที่100 บาทนะครับ ตัวผู้ก็ราคาเดียวกันนะพี่
ใช่ ราคาเดียวกัน
100 บาทนะครับ สวยๆเลย เศรษฐีก้านป่องครับ
ค่ะ
หรือเป๋าตุงนะครับตัวนี้เศรษฐีก้านป่องหรือเป๋าตุงราคาอยู่ที่190
ก้านปอก
บาทนะครับ
ใช่ มีสองต้นตอนนี้เป็นก้านส้มเหลือต้นเดียว200
200 บาทครับก้านส้ม
ค่ะ
บัลลังก์เจ้าสัวครับ
ใช่บัลลังก์เจ้าสัวใบใหม่มากำลังสวยเลย120
120 บาทนะครับ สวยนะครับเป็นไม้มงคลแล้วก็สวยมาก
รอบที่แล้วขาย 150รอบนี้ขาย120
ขาดทุนไม่ว่าขายหน้าไม่ได้นะครับ
ใช่ <laughs> ถ้าเราดูด่างแคะ100
100 บาทนะครับสวยๆเลย
ใช่
อันนี้ก็100เนาะพี่
ค่ะ100เท่ากัน
แล้วก็พิง
พิงปรินเซสกาแล็กซี่
คาเลนซี่นะครับ
450เขายังขายกันเป็นพันนะแต่อันนี้แบ่งปัน
ใช่ผมเห็นในกลุ่มนะครับ
ใช่ อันนี้แบ่งปัน
ล่าสุดเลย 1,500 บาทนะครับลายอย่างนี้เลย
ใช่
แต่ว่าไซส์ใหญ่กว่านี้นิดนึงแต่เนี้ยราคาดีมาก
นี่ราคาแบ่งปัน ไม้เราทำเองอันนั้น
ออม พิงคอนฟิติครับ
ใช่อันนั้นเอาไป30 บาทพอ
30 บาทไหล
ไปมาเอฉลูเหลือง
ผู้ฉลูด่างเหลือง
กระถางละ100มัน
ด่างเหลืองนะครับสวยๆเลย่
ใช ไม้มันผ่านอากาศร้อนมามันก็จะโทรมๆหน่อย แต่ขาย 100
สวยอยู่พี่ไม่ได้โซมมากนะครับสวยอยู่นะครับ แล้วก็เป็นเงินไหลมาด่างสามสีไตรคัลเลอร์นะครับ
วันนี้เอาไป80 บาท
80 บาทลายดีมาก หาลายแบบนี้ยากนะครับเพราะว่าเขาด่างสวยมาก
ใช่ ส่วนใหญ่จะมีแค่สองสี
ใช่ครับ
อันนี้เป็นสามสี
เนี่ยครับสวยมากนะครับ80 บาทกระถางไซส์4 นิ้วนะครับผู้ฉลูครับ
ไม่ อันนี้จะเป็นอาคูมินาต้าด่างเหลือง
อ๋อ
วางข้อ
หัวคูมินาต้าจะเป็นใบใหญ่ๆนะครับ
ใช่ อันนี้ยังไม่ค่อยมีคนมีเท่าไหร่ อันนี้100
ฮะจริงเหรอ
หนึ่งใช่
ทำไมถูกแท้
ทำเองไม้ทำเอง
อันนี้แบบใบใหญ่มากนะครับ
กำลัง แทงยอดแล้ว อีกฝั่งหนึ่งฝั่ง
นี่นะครับกำลังมีหน่อขึ้นมานะครับ100 บาทขนาดไม่ด่างก็ยังแพงอยู่นะครับ
อันนี้จะเป็นตัวด่างเหลืองส่วนใหญ่เขาจะมีด่างขาว ด่างเหลืองยังไม่ค่อยมีจำนวนเท่าไหร่
ครับน่าสนใจมากๆมะนาวด่างก็มานะครับสวยมากเลย มะนาวด่างอันนี้ด่างนี้พันธุ์อะไรครับพี่
ไม่แน่ใจ
ไม่ทราบสายพันธุ์นะครับ
<laughs> ไม่ แต่เป็นมะนาว <laughs> น่าจะเป็นลูกใหญ่
ครับ
พันธุ์ลูกใหญ่ไม่ใช่พวกมะนาวแป้น
ราคาอยู่ที่150 บาทนะครับ
ใช่
สวยแล้วก็กินได้ด้วยนะครับ แล้วก็มาต่อที่เศรษฐีวินสันนะครับเป็นลูกผสม
ที่ ตัวนี้ลูกเป็นลูกผสม150
150 บาทเลยนะครับ ราคาดีทุกต้นเลย ตัวนี้เป็นขันหมาก
ขันหมากราชาแดง
ราชาแดงนะครับ
อันนี้อยู่ที่550
โอ้ราคาไม่แพงนะครับ เพราะว่าฟอร์มกอขนาดนี้
ปกติต้นเดียวก็150แล้ว100 150
ที่
ต้นเล็ก
ปีที่แล้วเนาะหรือว่าประมาณปลายปีหรือต้นปีนี่แหละครับเขาขายต้นหนึ่งก็400กว่าบาทอยู่นะครับ
ๆใช่
300 400อยู่นะ อันนี้คือมีประมาณ
เป็นฟอร์มกอประมาณ7 ถึง 8ต้น
1 2 3 4 5 6 7 8ต้นนะครับ
มันเป็นไม้ตอ เป็นไม้ตออ่ะ เขายกยอ
ตกราคาตกต้นละไม่กี่บาทเองนะครับเอาจริงๆถูกมาก
ใช่
เอาไปแยกทำจำนวนหรือแยกขายได้เลยนะครับ อันนี้มอนเตล่า
อันนี้มันว่า ออเรีย
ออเรียนะ
300เหมือนเดิม
300 บาทนะครับใบใหม่
ใช่ใบไม้ด่างนะ
มาด่างสวย เนี่ยครับด่างทุกใบนะครับด่างทุกใบเลย แล้วก็มาต่อที่ตัวนี้ชื่ออะไรครับ
อันนี้ประกายดาวกาย
อ๋อ ตัวกายนะครับ
ตัวกาย150
ผมคิดว่าดำด่างเดี๋ยวตอนแรกอะ
ไม่ใช่ มันออกชมพูหน่อย
นี่นะครับ150 บาท ตัวนี้เป็นพินนาคลายเมฆ
เป็นพี่นาคลายเมฆ
พินนาคด่างนะครับ
จะเป็นลายสะเก็ดสะเก็ด
นี่นะครับใบล่าง
ใครยังไม่มีซื้อเป็น แบบตัวแพงเลี้ยงตัวนี้ไปก่อน <laughs> ลองเลี้ยง
ผมว่าเนี่ยอนาคตเขาอาจจะด่างแบบนี้ก็ได้นะด่างเยอะๆอย่างเงี้ยมัน
ใช่ มันเป็นด่างกระจาย
ก็กัดสีมาเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้100 บาทนะครับ ราคาดีมาก กุมารแดงเรียกทรัพย์นะครับ
วันนี้เอาไป100เลย ทำได้นะคะ
100 บาทนะครับ แล้วก็เป็น10 ตลับด้านใน
เป็นเกต อันนี้100เหมือนกันกระถาง8
ครับ มาชมบุษราคัมกันครับ บุษราคัม
เป็นบุษราคัมตัวนี้ก่อนก็ได้
ครับ
หนึ่งอันนี้1,600
ด่างสวยมากครับ 1,600 บาทนะครับ
ใช่ หลอดใหม่กำลังจะมา
เนี่ยสวยมากใบใหม่นะครับด่างสวยมากๆเลย
อันนั้น 650เหมือนเดิมแต่เปลี่ยนกระถางให้แล้วจากไลฟ์ที่แล้ว
ตัวนี้ครับ 650 คุ้มๆเลยนะครับกระถาง6
ใช่
นิ้วนะครับ
ใช่ใบใหม่เขาจะหลุดเขียวหน่อย เราต้องไปลุ้น หลอดใหม่
แต่ว่าลายดีนะครับ ต้นนี้ครับต้นนี้
ต้นนี้จะเป็นมิ้นท์ด่างชมพูได้มานามมิ้นท์ด่างชมพูแต่ไม่แน่ใจ มันออกเหลืองก็ขายเท่าบุตรเหลืองเลยหมื่น1,600
1,600 บาทนะครับ
ใช่
แต่ว่ามันก็ออกแบบส้มๆอยู่นะพี่
ออกมิ้นท์ส้มใช่มันออกส้มเหมือนเหลืองเลยไม่แน่ใจ
อ๋อ มันออกเหมือนกัน
ถ้าออกมิ้นท์ด่างชมพูมันจะออกชมพูหน่อยอันนี้คือใบเขาเพิ่งเปิด
ครับ
ต้องเอาไปลุ้นให้ราคาเดียวกับบุตรเหลืองเลย
สวยมากๆเลยนะครับ มาต่อที่เน็กไทด่างครับ
ใช้ด่างกระถางขาวได้850
ตัวนี้เป็นไม้แรงนะครับ ไม้หายากนะครับ เป็นตระกูลหน้าวัวใบนะครับเน็กไท
ใช่หน้าบัวใบเป็นไม้เมล็ด
ถ้าโตขึ้นเขาจะยาวนะครับยาว
ใช่ยาวเขาจะโตช้าพวกนี้
ใบยาวๆ
ไม่เหมือนโชคเก้าชั้นอันนี้จะเป็น1,200เพราะทุนมาไม่เหมือนกัน
อ๋อ ตัวนี้ 1,200 บาทนะครับ
ใช่ ไซส์เขาก็จะไล่ๆกันอันนี้จะโตมาหน่อยหนึ่ง
นี่นะครับ ความสูงประมาณนี้นะครับ
ใช่
ไม่ใหญ่มากครับ ต้นกระถางแรกนะครับ
กระถางขาว850 กระถางดำ1,200
ครับ ครับ แล้วก็มาต่อที่บอนเซล หรืองาช้างนะครับ บ้านเราเรียกงาช้างแคะเนาะพี่ แต่ว่า
ใช่
ตามที่เขาขายเล่นกันเล่นไม้กันเขาจะ
ค่ะเขาจะเล่นบอนเซลด่าง
บอนเซลด่างนะครับ
ค่ะ วันนี้ที่650
650 ตัวนี้เป็นไม้ที่หาย ไม้ที่จำนวนน้อยอยู่นะครับ
ใช่
ในด้านหลังนะครับ เขาจะด่างแบบครึ่งๆเลยนะครับ
เหมือนกล้วย
ใช่ครับ สวยมาก
<laughs>
ตัวนี้เป็น
ตัวนั้นจะเป็นเฟิร์นก้านดำ
เฟิร์น ครับ
250มันจะเป็นสองทรงไม่แน่ใจว่า
สอง
ชื่อเฉพาะเขาชื่ออะไรเห็นมันสวยดีไหมคะก็เลยเอามา
สวยเนาะพี่ แล้วอันนี้นะครับ
เหมือนกันเฟิร์นก้านดำแต่มันคนละใบ
อ๋อ
ใบเขาจะไม่เหมือนกันเฟิร์นก้านดำเหมือนกัน
ครับ
เขาน่าจะมีชื่อเฉพาะแม่ค้าไม่ หาชื่อเฉพาะไม่ได้
250 บาท
ใช
แล้วก็มีลิ้นมังกรแพรด้วย
่ อันนี้จะเป็นเจดีด่าง
ครับ
เจดีทองด่าง ตัวนี้จะเป็นตัวด่างด่างเขาจะด่างข้างใน
นี่นะครับ
ถ้ายกกระถางนี้อยู่ที่250
250 บาทครับ
เพราะตัวด่างเขายังแพงอยู่
ใช่ครับ ยังไม่ค่อยมีนะครับ
ใช่
มาต่อที่ตัวนี้ครับ
อันนั้นจะเป็นโกลเด้นฮันนี่
ครับ
ต้นนี้กระถางละ200
200 บาทกระถางเบลล่านะครับ
ใช่
แล้วมาต่อที่ตัวนี้ครับ
อันนั้นตัวแคะ ธรรมดา ที่เคยเอามาขายที่ยกเป็นฟอร์มอันนี้เอาไปที่100
ครับ 100 บาทนะครับ
พร้อมกระถาง
สวยๆเลย เหลืออะไรอีกครับพี่
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ก็จะมีปุ๋ยขายดีมากรอบที่แล้วลูกค้า
เดือนนี้เนาะพี่
ใช่ ปุ๋ย
ปุ๋ยมูลด้วงนะครับ
มูลด้วง
หรือ ด้วงหรือ
แมงคาม
แมงคาม ทางอีสานจะเรียกแมงคามนะครับ อันนี้เขาจะเลี้ยงไว้ชนนะครับ
ค่ะ
นะครับ
นี่ใกล้ถึง
ใช้แทนปุ๋ยเคมีได้ อันนี้เป็น ออร์แกนิก 100%
เป็น 100% ออร์แกนิก100%
ใช่ครับ เพราะว่าเขามีพวกเป็นอินทรีย์วัต
เป็น
เป็นใบก้ามปูหมาก
จริงๆ ใช่ใบก้ามปู มีขี้เลื่อย มูลวัว
ครับ
ค่ะ ที่เขาใส่ เพราะว่าต้องเอาไปหมักก่อนแล้วให้ด้วงเขากิน
เนี่ยครับมีอินทรีย์วัตถุสูงนะครับ
จะมีแบบบดกับแบบเม็ด
เนี่ยครับเขาจะเป็น
เม็ดอาจจะมีแบบเศษใบไม้ไปด้วย
เม็ดแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นบดนะครับ ก็แบบนี้เลย ตัวนี้ราคา10 บาทนะครับ
10 บาทค่ะ
ราคา 10บาทเลย
พ่วงใส่ตะกร้าไปได้ด้วย
ครับ ใครซื้อต้นไม้ก็สามารถเอาตัวนี้ไปใส่ได้เลยนะครับ งามเนี่ยรับประกันเลยตัวนี้
ค่ะ
ถ้าใครสนใจไม้
เว้ย
สำหรับวันนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าใครสนใจก็สามารถติดต่อนะครับ แอดไลน์หรือโทรสอบถามหาพี่ก้อยได้เลยนะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณพี่ก้อยมากๆครับ
ค่ะ
ขอบคุณและสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
โอ้ยตายกัน